ก็ฝนตกอยู่ฟัง เหมือนได้เลยพี่น้องนี่ฟัง เห็นนั่นเสียงเงียบฟังลาวเด้อเนี่ย พูด ดูนี่เก้อไว้แล้วเก้อ ขึ้นนะเก้อ โอ้เหมือดเป็นเหมือดพี่น้อง พอใจร้ายเด้อ
อ่า
ฮะ
แต่ว่าเป็นภูเขาแล้วฟังนี่เป็นภูเขาบ่ล่ะ
ใส่ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยหนาวหนาวพี่น้องหนาวหนาว กำลังจะเข้าไปผาแต้มครับ ไปบ้านตามุย มุ่งสู่ บ้านตามุย โอ้ เอาแล้ว เดี๋ยวเราสิเดินทางเข้าไปบ้านตามุยครับพี่น้องโอ้ย โอ้ เหมือนแต่นอบาด หนาวกับหนาวบาด โอ้ ได้เบิ่งมัน โอ้ยลงคอยเลยพี่น้องเดี๋ยวเสียทางลง ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว
หลังเขาครับ เต้าโบกรถคันนั้นไว้แน่รถคันนี้ถอย
ฮอดแล้วพี่น้อง <laughs> ถึงแล้ว
ขวามาครับขวามา ขวามาเลยขวาขวาขวา ขึ้นขึ้น ขึ้นตรงแล้วยาวเลยพี่ ดีครับอีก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 ครับอีกอีกอีก อีกครับ
ครับบรรยากาศ
อีกครับอีกอีกยาวได้ครับ
อยู่ที่บ้านตามุยครับตอนนี้พี่น้อง
พอครับ
ยังไม่รู้ มันบ่
นี่เบิ่งบรรยากาศ มาตั้งแต่อันทางหินแดงเลยจำบ่ได้
มาครั้งแรกก็จะอาการ
ลงไปยังไงครับนี่
ไปซื้อรถตู้ซื้อรถตู้
โอ้
แล้วบอกยังไปยัง ตาบาก็ยัง
เต็มเลย รถดินแล้วนี่ก็ดิเต็ม
ก็เอาขวดน้ำมันนั่นกินขนมกูแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวยังไปนั่งเบิ่งกับกันพี่น้องอยู่พุ่นน่ะท่าพุ่นน่ะ
เอาให้เลย
จริง จริง เฮ้ย ฮะ มันดีกินสื่อมันแน่นอน
ไปยังไง
เหี้ย เอายังเก่าตีละมึง
เอาเจ้าของ
ฮะ กูก็กินแล้วเอาอยู่เจเลย
รถขับรถ
กูต้องขับรถ ต้องเจอนะ
ลูกซอลูกชิ้นกินหิวข้าวอยู่ครับ
มีสีบ่
กินอยู่ป่ะ
กินผักกรอบไปแล้ว
เออกินลูกชิ้น ไปสักปองสองปองบ่
กินอยู่บ่
ปองจะบ่าย
ตัวได้ครับ
นี่แหละ
โต๊ะสิง80ครับ
แต่ที่บ่ที่โอนะครับ
โต๊ะป๋องหน่อย50ครับ
สร้างอะไรครับ
สั่งตัวได้สั่ง
สร้าง70ครับ
เอาหลบยาวนั่นก็
เอาตัวหัน
เอาสิงเขามึงกินสิงก็กินเอา
เอาของนี่แหละ
ได้พี่น้อง
มีได้ครับ
เอาอยู่
เอาสั่งมา
เอาสั่งมาฟองนึงสิ เจเล็กมันอยากกินสั่ง
ใส่ถุง
ใจอยู่ครับ
บ่ใส่ไรเอา
เราอยู่หรอ
แก่เมื่อยแก่เมื่อย
หนาวที่หนาวจากคน
เจนเกิดกินน้ำยังอยู่บ่ครับ เด้อเอาน้ำยังบ่ เอามาเอาเลย เอาเดี๋ยวไปบอกคนน้ำไอ้ น้ำมันอีก2 ขวดครับนี่
อันละ10 บาท
ไม่มีหรอกอันละ10อันละ3
อันนี้
เอาลูกศิษย์ปะ
บ่เอา
ยังบ่หิว นี่ ครับ บรรยากาศ อยู่ที่บ้านตามุยครับ บรรยากาศ ประเพณี มาดู บั้งไฟพญานาคครับ ข้ามองนั่งนะครับ คนแบบหลายเลยพี่น้อง ลงไปบ่เลยย่างไปลงบ่เลย
นั่งไปเบิ่งดิ พี่จะนั่งไปเบิ่ง
ไปเล็กย่างไปเล็ก มามามา ย่างไปเบิ่ง <laughs> ไปเบิ่งยังแล้ว เขาไล่อยู่บนเรือไฟ
จะได้ชนะลงมาคุณไม่อ้อนไปขอคุณเลย
อุ้ย นี่แล้วจะเห็น นั่งนี่แล้วจึงสิเห็นเลย
นั่งกับแม่เพิ่นได้เด้อเพื่อเพิ่นลงมา
โอ้โห นั่งไหนบ่
บ่แล้วมันยังมาขึ้นเองอยู่
ฟังเหล่า
ฟังลาวแล้วนะ
ของเรา
โอ้เสียนเตยกินอะไรนี่
เคียง เกียว เชียง
เก่งอยู่ถึงเนี่ย
โอ้เชียงลม
นี่ทานั่ง บ่นั่งเบิ่งพี่น้อง
ตัวเย็นเพราะว่าเล่นน้ำผู้เดียว
มันจะก็สิออกมันมืดได้เลยพี่น้องเพราะตั้งนานนี่เป็นฟังลาวครับเป็นภูเขา
แต่ว่าเป็นภูเขาแล้วฟังนี่เป็นภูเขาบ่ล่ะ
ใช่เออมาแล้วมาแล้ว
ได้ไหมคะ
ถ่ายอยู่ เออมาแล้วมาแล้ว เออ
นี่ว่าไฟพญานาค
บ่อันนี้เรือไฟเรือไฟ
พูดอีกนึงอยู่พูด
มันมีประมาณ7ลำนี่นะป้าแหม่ม ที่เคยเบิ่งกันนะ 7-8ลำนี่นะ
บอกน้ำแน่เทื่อแรกในชีวิต เทื่อแรก
เออ
หมุนท่าหนึ่งคุณบอล
ฮะ
คุณแม่นว่า
บ่แม่นมันลอยลอยเป็นตัวนี้นะ
ฟังแล้วมันภูเขาฟังนี่บ่เป็นภูเขาบ่
แม่น
เรือเป็นโค้ง
เฮาอยู่ใต้ภูที่ของเฮา
เรือเป็นโค้งซื่อๆแล้วเป็นไฟบ่มีคนอยู่เนาะ
บ่
ไฟ
น้ำมันแห้ง
บ่มีคนเด้
จุดนี้คือว่าง่าย
เฮ็ดแบบโค้งสากเอา
ไปลามเบิดแล้ว ใส่ยังเห็ดเหลือวะ
มึงโทรบอกเขาไปนะเขาว่ามา
ใช่นั่น
นั่นนี่
กำลังว่างที่นั่น
มึงโทรบอกเขาด้วย
สัญญาณยังบ่มีอยู่ตอน
เพิ่นมาทุกคน
โอ้ไฟไปก็หุงไกลเลย
แม่นแต่ละคนไหลมาตั้งแต่ พวก
ไหลมาเรื่อยไหลมาเรื่อยๆนี่
สายไฟมาเลย
ยังมาสั่นอยู่ รถไฟมังกรขึ้นนู่นค่ะ ถ้าคือ
ใจเย็นเซียนเกอร์ ใจเย็นใจเย็นอ้าว เห็นอยู่ของป้าแหม่มเออของป้าแหม่มสัตว์ดีเลย ซูมไม่ตีซูมซูม เนี่ยถ่ายวิดีโอตี
ลืมทายให้ดูแต่ละเนี่ย เดี๋ยวเป็นสิเบิด
กูมีโทรศัพท์เลย
ซูมซูมซูมเข้าไปอีกเลย
แก่ไม่ไหว
เออนั่นแหละ
มีว่าหมายคน
มีเสื้อฟังโมนิตี้นี่
ไฟ
โอ้นี่เกอเกอไว้แล้วเกอ ขึ้นแล้วเกอ โอ้เหมือดเป็นเหมือดพี่น้อง พอใจร้ายเจนเตอ
ไปน้ำแรง
เจนเตอพอใจร้าย โอ
มัน้
ไปน้ำแรงลูก นั่นบ้านว่า
เจนเตอ
เล่นได้ละบ่เฮ็ดได้อยู่บ่
งั้นขอ search ดูหน่อยบั้งไฟพญานาคเป็นแบบไหน เอ้ย search นี่
ตึดึงตึดึง
โอ้
พอบอกคิวเลย
มืดมืดมืด
ก็
กินข้าวขึ้นไปซื้อเป็นไป
ถ้าพ่อคุยให้มันคิวฟังเลย
ไปซองเบอร์บักนั้นนำเดี๋ยวจังมานางใหม่ เนาะเดี๋ยวยางไปซองเบอร์บักอันนั้นก่อนเลย
แบบมืดจัดเลย
เธอลูกมากผมเงี้ยเห็นไผง่าย
ลูกมากันสิ
โอ้
เนี่ยอะไรเนาะ
แล้วไปอะไรนะ แล้วไปแล้ว
พี่แซงมาได้บ่
สัญญาณบ่มี
พี่แซงมาได้
ได้กดออกก่อน
แต่มันก็มาด่านนี้คือเก่า มันลงไปยักเถื่อ
ไหลเรือไฟลำที่สามแล้วนี่พี่น้อง นี่ลำที่สอง คุณลำที่หนึ่ง
อยู่บนเนี่ยไป
หนึ่ง สอง สาม เออรายวันนั่นน่ะเออ
นี่ว่ะ
อู้หรือว่าเขา อู้ฟ้าเดี๋ยวมันก็เห็น
นี่ว่ะ ทาน
พูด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 พ่อ
ฮะ เออนั่นนี่นี่แม่นแล้วแม่นแล้ว
รับเรียบร้อย
แม่นอยู่
แม่นแล้วเนาะ
จุดนั่นเลย
พระจุดบางหัน
โอ้ยคือ เจ็ดคือ
หยัง
เขาจุดอะไรบ้างขอ
อยู่ยันแม่บ่เห็น
แสงหน่อยหนึ่งอะ
ก็คนตัวไปฟัง
โอ้ยถึงได้
โอ้ยไปห้องคนบนเรือแสดงว่ามันไหลวนแล้วก็วนกลับไป
เฮ้ยหนูเห็นตัว
เหมือนได้เลยพี่น้องนี่ฟัง เห็นนั่นเสียงอีมีนฟังลาวเด้อเนี่ย
ฟังเล่าวนี่มันเขียดเอา
ฮะ
เขียดหนังนี่ถ้าเขาถามไปสิเป็น
สวรรค์นะ
สวรรค์
บ่ปากเซ่นี่นะ
บ่
อืม เมื่อปากเซ่ว่าอะไรนะ
เขาเอิ้นลาวไต่บ่นี่หรือลาวหยัง
ลาวไต่ลาวไต่
ทำไมกู
อืม
ลาวไต่ เล็กอยู่ลาวไต่หรือลาวเหนือ อันลาวที่เขาไปเที่ยวนั่นคือลาวหยัง
ไปได้เบิดทุกลาว
บ่มัน
มันคือไรแห่ง
ที่ว่ารถไฟอีหยังที่เขาไปน่ะนะรถไฟความเร็วสูงอีหยังน่ะนะ
อยู่เวียงจันทน์พุ่น
นั่นล่ะมันเป็นลาวหยัง
ลาวกลาง
ลาวกลางภาคกลางเลยวันนี้
เมืองหลวงเขาตัวนั้น
โอ้
ขนาด1 ทุ่มนั่นบ่
ขามน้องข่ายพุ่น
พอทุ่มหนึ่งนั่นบ่
ซุ่มอยู่โรงเรียน
เขาปิดไฟตอนทุ่มหนึ่ง
บ่
เฮ็ดพาสปอร์ตไปเด้ นอนคืนอยู่จักคืนสองคืนสามมื้อ
โอ้ยังฝนตกฝั่งเขา
แม่ละเมื่อ
แว่นตาพิเศษ แว่นตาพิเศษมาเนี่ย
โอ้ยมันมืดเนี่ยบ่เห็นทาง ออกเมื่อแล้วพี่น้องเห็นแล้วเด้
ฮะ
สองบังเลย
เอาก็เพื่อได้ยืนไงเดี๋ยวแมงเขาตาย
เออจังอันนี้ก็ได้หรอก
เฮ็ดเพื่อ
เดี๋ยวกำลังจะออกเมื่อแล้วพี่น้องใส่ปลา ตากลมๆอยู่ใส่ ตากลมๆ
เลยลูกศิษย์ไป
แม่ซื้อของยังไปยาดี
โอ้ยมันคำก็อย่าสื่อเถอะ
ไป ไปโหลดฝนก็ตกเลย
ดอกเว้ย
ตกทาง โอ้โหแล้วก็ยุดยังตัด
บ้านเราก็มีขายอันละ8 บาท
มันหวานหน่อยหนู
ออกเมื่อแล้วพี่น้องออกเมื่อแล้ว
โบรัส
เจอกัน
หวานน้อย
คุณนะครับ คลิปหน้าได้วันนี้พี่น้อง เอาขอจบคลิปไปซ้ำนี่แล้วพี่น้องเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ลาแล้วครับบ้านตามุยเห็นนะครับสองบัง
บังซ้ำนั่นละ
ย่างไปรถย่างไปรถ
ย่างขึ้นได้ปะ ลองเปิดบรรยากาศ
ไปเส้นออกไปเส้นออก
เนี่ย แม่อยากได้บ้านแบบนี้
เออ มีสองสัตว์นี่ เห็นอยู่สองบางแม่เอ้ย
อยากนั่งหลัง
เออนั่งหลังกันนั่ง
โอ้ไปเช็คมาดิเหรอ
เออแจ๊กก็อยู่รถตัว ระวังรถระวังรถ นี่แหละครับบรรยากาศกำลังยางไปขึ้นรถครับ ยาง เอาถึงหอดรถแล้วพี่น้อง สิคอโตกลับบาทละบาท โอ้ย เหมือนแน่ครับ
หลังกู